สอนโดยไม่ต้องพูด ประมาณ2 วัน จำเดิมแต่อัคนิทัตเดินทางไปสู่กรุงเทวทหะ ราชปุโรหิตอโนมทัตผู้บิดา ก็ได้ต้อนรับชายแปลกหน้าคนหนึ่ง อายุประมาณ50 ปี ท่าทางเป็นคนสงบเสงี่ยมและพูดน้อย ชายผู้นั้นถามว่า บ้านนี้ใช่หรือไม่ที่มีสะใภ้ชื่อสัจจมานีเป็นโรคเรื้อน อโนมทัตก็ตอบรับว่าใช่ ชายผู้นั้นแสดงตนว่าเป็นแพทย์ผู้สามารถรักษาโรคเรื้อนได้จากกรุงเทวทหะ มีผู้ปรารถนาดี ส่งให้เดินทางมารักษาโดยไม่คิดมูลค่า แต่ก่อนจะประกอบเภสัชต้องขอดูอาการโรคและชนิดของโรค เพื่อพิจารณาว่าอยู่ในวิสัยที่จะเยียวยาได้หรือไม่ อโนมทัตราชปุโรหิตมีความชื่นชมโสมนัส เชิญแพทย์ผู้นั้นไปยังปราสาทอีกหลังหนึ่ง แห่งบุตรชายของตน แล้วให้เรียกสัจจมานีมาเล่าความให้ฟัง พร้อมทั้งเชิญแพทย์ตรวจอาการทันที พรามณี มารดาของอัคนิทัตทราบความจากคนรับใช้ ก็รีบตามไปที่ปราสาทนั้น ด้วยความยินดีที่สัจจมานีอาจหายได้ แพทย์นั่งตรวจดูใบหน้า แขน และมือเท้าของสัจจมานีอย่างพินิจพิเคราะห์โดยไม่ได้แตะต้อง และไม่กล่าววาจาใดๆ ดูท่าทางเป็นคนใจเย็นและสงบ จนทำให้คนที่อยากรู้เรื่องเร็วๆกระสับกระส่าย ทุกคนในที่นั้นนั่งเงียบ พยายามสำรวมระวังมิให้เกิดเสียง และนึกเอาใจช่วยให้เป็นโรคชนิดที่มีหวังว่าจะรักษาให้หายได้ เพราะทราบจากแพทย์ผู้นั้นว่า แม้โรคเรื้อนก็มีหลายประเภท มีทั้งประเภทที่รักษาง่ายและยาก ต่อมาเป็นเวลานานพอสมควร อโนมทัตราชปุโรหิตผู้ทนใจเย็นอยู่ต่อไปไม่ได้ จึงถามขึ้นว่า ท่านอาจารย์ ท่านเห็นว่าพอที่จะรักษาให้หายได้หรือไม่ ไม่ใช่โรคเอาเป็นเอาตาย พอมีทางรักษาได้ และจะหายได้ภายในเวลาไม่ช้านัก ข้าพเจ้าเห็นว่าเป็นโรคดูน้ำใจคนมากกว่า เพราะถ้าเป็นประเภทรุนแรงแล้ว ลักษณะมือเท้าจะไม่เป็นเช่นนี้ ถ้อยคำของแพทย์เพียงไม่กี่คำ ดูเหมือนจะมีค่าเหมือนน้ำอมฤต ที่ประพรมลงมาบนร่างของคนที่ตายแล้วให้ฟื้นขึ้น ทุกคนตื่นเต้นดีใจในข่าวนี้ โดยเฉพาะสัจจมานี ยกมือขึ้นประนมเหนือเศียรเกล้าด้วยความปลื้มปีติ นึกถึงความหวังใหม่แห่งชีวิต นึกถึงงานข้างหน้าที่จะทำเพื่อให้คนที่ประสบความทุกข์ยากได้ผ่อนคลายความทุกข์ความเดือดร้อน ความรู้สึกที่ตนได้รับได้ประสบมาเองในคราวนี้ ทำให้เห็นใจในความทุกข์ยากของคนอื่นเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า แพทย์ได้จัดเภสัชให้3ประเภท เป็นประเภทต้มดื่มต่างน้ำ ประเภทต้มดื่มตามเวลาที่กำหนด กับประเภททาภายนอก พร้อมทั้งสั่งว่าเภสัชที่มอบให้ไว้ทั้ง3ประเภทนี้จะใช้ได้ประมาณ1เดือน เมื่อครบกำหนดแล้วจะมาเยี่ยมและนำเภสัชมาเพิ่มให้อีก แม้ราชปุโรหิตและสัจจมานีจะอ้อนวอนขอมอบทรัพย์สินให้เป็นค่าบูชาคุณ แต่แพทย์ผู้นั้นคงปฏิเสธโดยส่วนเดียว พร้อมทั้งกล่าวว่า ผู้ที่ส่งให้ตนมานี้ได้ให้ไว้เรียบร้อยแล้ว และจะให้อีกเมื่อการรักษาได้ผล จึงไม่ควรฉวยโอกาสรับสิ่งตอบแทนจากหลายฝ่ายมากเกินไป เมื่อราชปุโรหิตเซาซีถามอีกว่าผู้ส่งให้มารักษาเป็นใคร แพทย์ก็ตอบแต่เพียงว่าแล้วท่านจะทราบเองในภายหลัง ทุกคนจึงได้แต่ขอบคุณโดยไม่รู้ว่าผู้มีความปรารถนาดีนั้นเป็นใคร ก่อนจะจากไป แพทย์ผู้ใจเย็นและใจดีได้กล่าวคำสั้นๆเป็นคติไว้เพียงว่า โรคร้ายอันเป็นมลทินนี้จะทำอันตรายได้ก็เฉพาะผู้มีใจมากด้วยมลทินเท่านั้น ผู้มีใจบริสุทธิ์สะอาด โรคนี้จะทำได้อย่างมากก็เพียงอันตรายภายนอก ไม่สามารถประทุษร้ายถึงจิตใจได้ เมื่อบำบัดโรคได้แล้วก็จะเป็นเหมือนล้างมลทินของทองคำออก ทำให้เห็นเนื้อทองได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ราชปุโรหิต สั่งจัดยานไปส่งจนถึงท่าข้ามลำน้ำโรหินี ซึ่งเป็นเขตติดต่อระหว่างกบิลพัสกับเทวทหะ ด้วยความชื่นชมในความปรารถนาดีของผู้ที่ตนไม่รู้จัก และความสุขุมรอบคอบอย่างน่าเลื่อมใสของแพทย์ผู้นั้น สัจจมานี มองอะไรรอบๆตัว ก็รู้สึกว่าน่าดูน่าพอใจไปหมด เสียงคนรับใช้พูดกันดังไป ซึ่งบางวันเป็นเรื่องน่ารำคาญหรือน่าตำหนินั้น กลายเป็นเสียงที่น่าเห็นใจว่า เมื่อเขาได้รับใช้ในกิจการต่างๆแล้ว ก็ควรให้เขามีโอกาสร่าเริงของเขาบ้าง ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งของสัจจมานีก็คือ อยากให้อัคนิทัตสามีผู้ประกอบด้วยคุณธรรมของตน รีบกลับมาโดยเร็ว จะได้ร่วมรู้ร่วมยินดีในข่าวอันเป็นมงคลนี้ อีก2 วันต่อมา อัคนิทัตจึงเดินทางมาถึง ต่างฝ่ายต่างรับทราบในข่าวของอีกทางหนึ่งที่ตนไม่รู้ แต่ข่าวทั้งข้างเทวทหะและข้างกบิลพัสก็ล้วนดีด้วยกัน น่าชื่นชมโสมนัสด้วยกัน ท่านราชปุโรหิตอโนมทัตจึงกล่าวขึ้นว่า ดูก่อนอัคนิทัต เรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้ แต่ก็เป็นไปได้ครั้งนี้ เป็นผลสืบเนื่องมาแต่การที่สมเด็จพระบรมศาสดาทรงประกาศพระพุทธศาสนา ทำให้คนบางคนผู้มากด้วยความเห็นแก่ตัว รู้จักแต่ประโยชน์ส่วนตัวมาแต่เดิม หันมาบำเพ็ญประโยชน์แก่ผู้อื่น นับว่าน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ที่ว่าน่าอัศจรรย์ เพราะไม่ใช่เป็นการทำความดี เพื่อให้สิ่งลึกลับหรือศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนรู้เห็นเป็นพยาน แต่เป็นความดีที่ไม่ต้องการผู้รู้เห็น ไม่ต้องการสิ่งตอบแทน และไม่ต้องการแม้คำขอบใจของผู้ได้รับประโยชน์ พ่อจึงรู้สึกว่า ความลำบากยากเข็ญ ความเสียสละของพระผู้มีพระภาคที่ทรงลงทุนไป ในการเสด็จออกแสวงหาพระโพธิญาณนั้น ส่งผลสะท้อนไปถึงชีวิตของคนทั้งหลายมากมายนับมิถ้วน ถ้าลูกสัจจมานีหายจากโรคในครั้งนี้ ก็ต้องถือว่าเป็นผลพลอยได้อันเนื่องมาแต่คำสั่งสอนของพระองค์โดยแท้ สวาคตะพี่ชายของสัจจมานี นั่งอยู่ณที่นั้นด้วย จึงร่วมแสดงความรู้สึกในใจของตนออกมาว่า ข้าพเจ้านี่แหละ ที่เห็นความน่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าใครๆ เพราะได้ไปสืบข่าวมาเองถึงพระภิกษุรูปนั้น ในสมัยที่ยังเป็นบุตรเศรษฐีครองสมบัติในกรุงเทวทหะ ข้าพเจ้าได้ฟังมาเองถึงเสียงติเตียนเกลียดชังของคนทั้งหลาย ผู้เห็นพ้องต้องกันว่า บุตรเศรษฐีผู้นั้นเป็นคนเห็นแก่ตัว และเอาเปรียบคนไม่เลือกหน้า ใครจะติดต่อพูดจาด้วยก็ต้องระมัดระวัง หรือสั่งกันให้ระมัดระวังอย่างเต็มที่ ถ้อยคำใดๆที่บุตรเศรษฐีกล่าวออกมา ผู้ฟังจะต้องคิดว่าซ่อนความลับลมคมในอะไรไว้ เช่น กล่าวคำว่าดำ คนอื่นต้องสงสัยไว้ก่อนว่า คงจะหมายถึงขาวดังนี้เป็นต้น บุคคลที่ในสมัยหนึ่งเปรียบเสมือนของเน่าเหม็น อันเป็นที่รังเกียจของคนทั่วไปนั้น ได้กลับกลายไปในทางตรงกันข้าม มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีกิริยากายวาจาเรียบร้อย มีใจสงบ เข้าใจดีในความผิดชอบชั่วดี และปัญหาชีวิตอันสลับซับซ้อน ข้าพเจ้าจึงได้คิดขึ้นว่า เราจะนึกเพียงว่าคนที่ชั่วช้าเน่าเหม็นนั้น คงจะเป็นอยู่อย่างนั้นเสมอไปไม่ได้เสียแล้ว เพราะเมื่อมาพบพระพุทธศาสนา และได้รับคำแนะนำให้กลับตัวกลับใจจากสิ่งไม่ดีไม่งามที่เคยประพฤติมาแต่เดิม อาจกลายเป็นผู้ควรแก่การกราบไหว้บูชาไป ผิดกันอย่างตรงกันข้ามก็ได้ เมื่อพระพุทธศาสนาสามารถชุบชีวิตของคน ที่เสมือนตายแล้วเน่าแล้วให้ฟื้นคืนมาได้เช่นนี้ เราจึงควรช่วยกันส่งเสริมโดยจริงแท้ อัคคนิทัตถามสวาคตะว่า ท่านจะทำอย่างไร จึงจะเรียกว่าช่วยกันส่งเสริม สวาคตะตอบว่า เวลานี้ยังคิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไรดี แต่เห็นมีอยู่อย่างหนึ่ง คือข้าพเจ้าเคยได้ฟังมาว่า พระบรมศาสดาตรัสสอนว่า โทษทั้งหลายมีความเห็นผิดหรือมิจฉาทิฏฐิเป็นอย่างยิ่ง เพราะถ้าเห็นผิดเสียแล้ว การกระทำคำพูดที่พูดก็ย่อมมีความโน้มเอียงไปในทางผิด กับอีกข้อหนึ่งตรัสสอนว่า การให้ธรรมย่อมชนะการให้ทั้งปวง เมื่อพิจารณาคำสอนทั้งสองข้อนี้แล้ว ก็จะเห็นได้ว่า เท่าที่สมเด็จพระบรมศาสดาทรงอุตสาหะเสด็จดำเนินไปในที่ต่างๆ ก็เพื่อจะให้ธรรมะแก่มหาชนในที่นั้นๆ การให้ธรรมะก็เพื่อแก้ความเห็นผิด เพื่อจูงให้เกิดความเห็นถูก อันจะเป็นเหตุให้ทำถูก พูดถูก คิดถูก เราจึงควรช่วยกันส่งเสริม ให้มหาชนได้รับฟังธรรมะให้มาก ให้มีโอกาสแก้ไขความเห็นผิดของตนได้มาก ส่วนปัญหาที่ว่าทำอย่างไรจึงจะให้เขาได้รับธรรมะ และแก้ความเห็นผิดของตนเองนั้น เป็นเรื่องที่จะต้องคิดหาทางอันแยบคายต่อไป อัคคนิทัตหัวเราะแล้วกล่าวว่า สวาคตะ ที่ท่านพูดมานี้แยบคายดี ท่านลองทายดูสิว่า ข้าพเจ้าได้สนทนากับภิกษุผู้เป็นบุตรของเศรษฐีแห่งกรุงเทวทหะแล้ว จะช่วยวินิจฉัยถ้อยคำของท่านอย่างไรได้บ้าง อัคนิทัต ข้าพเจ้าทายได้แต่เพียงว่า คงจะหลักแหลมขึ้น แต่ความจริงข้าพเจ้าก็รู้สึกว่า ตัวท่านนั้นเป็นคนหลักแหลมมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพลงขับเพราะๆหลายสิบเพลง ซึ่งกลายเป็นเพลงคลอเสียงพิณของชาวกบิลพัสไปแล้วนั้น อาจเป็นพยานได้ดีถึงความหลักแหลมของท่าน ไปไปมามาก็มายกย่องกันเอง ที่ข้าพเจ้าถามท่านนั้น มุ่งจะชวนให้ลองพิจารณาข้อเท็จจริงสักข้อหนึ่ง คือการแก้ปัญหาทั้งหลายในโลกนี้ รู้สึกว่าทุกคนหรือโดยมาก มุ่งแต่จะแก้ที่คนอื่นทั้งนั้น ต่างมุ่งจะทำคนกลุ่มโน้นและกลุ่มนู้นให้ดีขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ไม่ค่อยมีใครคิดแก้ปัญหาที่ตัวเองก่อนเลย ข้าพเจ้าจึงเห็นว่า ถ้าจะให้ธรรมะ ก็ควรให้แก่ตัวเรา หรือแสวงหามาให้ตัวเราเป็นคนแรก เพราะถ้าเราเองไม่มีธรรมะแล้ว เราจะเอาธรรมะที่ไหนไปให้คนอื่นได้ หรือการแก้ความเห็นผิดก็เช่นเดียวกัน ก่อนจะคิดแก้คนอื่น ควรคิดแก้ความเห็นผิดของเราเป็นคนแรก เพราะถ้าเรายังเห็นผิด ก็ยากที่จะแก้ให้คนอื่นเห็นถูกได้ ขอให้ดูตัวอย่างสมเด็จพระบรมศาสดา ทรงแก้ปัญหาที่พระองค์เองได้เรียบร้อยแล้ว จึงเสด็จแสดงธรรมโปรดผู้อื่น ดูก่อนอัคนิทัต จะไม่เป็นการเห็นแก่ตนมากไปหน่อยหรือ ในเมื่อเราตั้งหลักไว้เพียงว่า อะไรอะไรก็ต้องที่ตัวเราเองก่อน ถ้าใช้ถ้อยคำสำนวนอย่างนี้ ก็กลายเป็นเห็นแก่ตนไปได้เหมือนกัน แต่ควรจะเข้าใจเนื้อแท้ของเรื่องเป็นสำคัญด้วย เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจะขอพูดใหม่เพื่อให้ชัดขึ้น คือถ้ามีปัญหาเรื่องความยากลำบาก เรื่องความเสียสละแล้ว เราไม่ควรเกี่ยงให้คนอื่นเขาได้รับความยากลำบาก หรือเสียสละข้างเดียว ถ้าเป็นไปได้ เราควรเป็นผู้ไม่เห็นแก่ตัว ด้วยการแก้ไขความยากลำบากนั้นด้วยตัวเราเอง หรือเป็นคนแรกในการเสียสละ ต่อเมื่อถึงคราวจะได้จึงค่อยอยู่หลังคนอื่น ไม่ต้องกระโดดไปแย่งยื้อกับคนแรก หรือกล่าวให้สั้นๆ จงอย่าทำอะไรอย่างเห็นแก่ตัวและเอาเปรียบผู้อื่น แต่ในขณะเดียวกันก็อย่าดีแต่ติคนอื่น หรือคิดจะแก้ไขให้คนอื่น ดีอย่างนั้นอย่างนี้ โดยไม่ยอมติตัวเอง ไม่พิจารณาความบกพร่องของตัวเอง ข้าพเจ้าขอถามท่านอีกสักเล็กน้อย สวาคตะ ท่านเคยได้ยินบ้างหรือไม่ ถึงคำที่ว่าสอนโดยไม่ต้องพูด ดูก่อนอัคนิทัต ข้าพเจ้าไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่เมื่อได้ยินท่านพูดในบัดนี้ ก็พอเข้าใจความหมายว่าหมายถึงอะไร ท่านหมายถึงการส่งเสริมพระพุทธศาสนาโดยไม่ต้องพูดมากแต่ลงมือทำให้มากใช่หรือไม่ แล้วจะเป็นการสอนไปได้อย่างไรเล่าสวคตะ การทำตนเป็นตัวอย่าง เป็นการสอนที่ดีกว่าคำพูด และเป็นการสอนได้ ทั้งในทางดีและทางเสียหาย เช่นพ่อแม่ใช้วาจาหยาบคายจนเคยชิน ก็ชื่อว่าสอนลูกให้ใช้วาจาหยาบไปตาม โดยไม่ต้องคอยแนะนำให้ใช้คำหยาบ พ่อแม่ใช้วาจาสุภาพอ่อนโยนอยู่เนืองนิด ก็เป็นการชักจูงลูกให้ใช้วาจาสุภาพอ่อนโยนไปในตัว ดีมากสวคตะ เป็นอันสรุปข้อสนทนาของเราได้ว่า เราจะช่วยกันส่งเสริมพระพุทธศาสนา ทั้งโดยวิธีแก้ไขที่ตัวเราเอง และช่วยให้ผู้อื่นแก้ไขตนได้ด้วย เราจะปลดเปลื้องความเห็นผิดของตัวเราเอง และหาทางให้คนอื่นพ้นจากความเห็นผิด เราจะหาทางให้ตัวเราได้รับรสธรรม ทั้งในทางการศึกษาสดับตรับฟัง และในการปฏิบัติ รวมทั้งทำให้ผู้อื่นมีโอกาสได้รับรสธรรมในทำนองเดียวกัน เราจะแนะนำเองหรือจูงใจให้ผู้อื่นได้เข้าพบพระภิกษุ เพื่อรับคำแนะนำ และในการแนะนำนั้น บางครั้งถ้าตัวเราเองสามารถปฏิบัติให้เห็นเป็นตัวอย่าง โดยไม่ต้องใช้วาจาได้ เราก็จะลองทำดู สัจมานีค่อยมีอาการดีขึ้นโดยลำดับ หน้าตาเนื้อตัวที่บวมเป็นผื่นยุบบวมลง สีคล้ำค่อยๆหายไป แม้ร่องรอยแห่งโรคร้ายจะยังไม่หมดไปในทันที แต่กาลเวลาที่ล่วงไปก็ได้ช่วยให้อาการโรคทุเลาลง ซึ่งเป็นที่ชื่นชมอย่างยิ่งของทุกคนที่เกี่ยวข้อง สัจมานีรู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ และรู้สึกเป็นข้อผูกพันอันสำคัญยิ่งในชีวิต ที่จะต้องประกอบคุณงามความดี ชดเชยกับความหายโรคครั้งนี้ให้สาสมกัน แพทย์ผู้ประกอบเภสัชมาตรวจเยี่ยมอาการประมาณเดือนละครั้ง เมื่อเห็นว่าการรักษาของตนได้ผลเป็นที่พอใจ ก็พลอยตื่นเต้นยินดีไปด้วย และเนื่องจากแพทย์ปฏิเสธไม่รับค่ารักษา โดยอ้างว่าได้รับจากผู้อื่นแล้ว อัคนิทัตจึงหาวิธีอื่นสนองคุณ คือการต้อนรับอำนวยความสะดวกความสุข ตลอดเวลาที่พำนักอยู่ในกรุงกบิลพัสดุ์อย่างดียิ่ง แต่แพทย์ผู้มีน้ำใจเยือกเย็นพูดน้อย ก็ไม่ได้แสดงความทะเยอทะยานอยากได้ใคร่ดีอะไรในสิ่งเหล่านี้นัก ทำให้อัคคนิทัตเชื่อว่า คงจะได้สนทนากับภิกษุหนุ่มบุตรเศรษฐี และได้รับคำสั่งสอนให้เข้าใจในรสแห่งพระธรรมมาแล้ว ความสงบเยือกเย็น ตลอดจนความดีงามทางกายวาจา จึงปรากฏออกมาในลักษณะนี้ มารดาบิดาของสัจจมานี ซึ่งในสมัยหนึ่งเห็นว่าทรัพย์สินเงินทองสำคัญที่สุดนั้น ในคราวที่สัจจมานีต้องมีอันเป็นไปเพราะโรคเรื้อน แต่อัคคนิทัตก็ไม่ได้ทอดทิ้ง คงขวนขวายพยายามเอาใจใส่ จัดให้มีการรักษาพยาบาลเป็นอันดี จนกระทั่งอาการโรคค่อยทุเลาลง จึงเห็นจริงว่าแม้ทรัพย์สินเงินทองจะเป็นของมีค่า แต่ก็ไม่ได้มีค่ายิ่งไปกว่าน้ำใจของคนเราเลย ทับกระท่อมมุงด้วยแฝก กลางทุ่งนาอันร้อนระอุในฤดูแล้ง แม้จะไม่มีไม้ยืนต้นที่ให้ร่มเงาในที่ใกล้เคียง แต่ถ้าในที่นั้นมีน้ำใจแล้ว ก็จงเข้าไปพักผ่อนเถิด น้ำใจจะช่วยให้ความเร่าร้อนกระวนกระวายภายนอกสงบลงได้ตามสมควร